เฮียมีคำถาม สอบถามเรื่องห้องน้ำครับ เวลากดน้ำชักโครก แล้วจะมีลมย้อนดังโครกโครก มีกลิ่นออกที่ทางน้ำทิ้งด้วยครับ จะเป็นและมีกลิ่นทุกครั้งที่กดครับ ก็คือเกี่ยวกับชักโครก มีลม
ครับ
น้ำย้อนอะไรลมย้อนอย่างเงี้ย
อืม ครับ ตอบคำถามข้อแรกก่อน เกิดจากการสันนิษฐานนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้เห็นหน้างานจริง
ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยการตรวจสอบหน้างานจริงเนี่ยจะได้คำตอบที่ชัดเจนกว่านี้ สันนิษฐานนะครับว่าน่าจะเกิดจากตัวบ่อเกลอะหรือถังแซทอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ไม่ได้ต่อรูระบายอากาศ เพราะเมื่อเรากดปุ๊บไอตัวถังแซทหรือบ่อเกลอะเนี่ยมันก็จะมีลมอยู่ข้างใน พอเรากดสิ่งปฏิกูลมันดันออกไปพร้อมน้ำเนี่ยปกติเนี่ยมันจะมีอากาศออกตรงท่อระบายอากาศบริเวณถังแซทหรือบ่อเกลอะถ้าไม่มีท่อตัวนี้ลมมันก็ต้องตีย้อนกลับ เพราะว่ามันเกิดการแทนที่เมื่อเรากดน้ำกดสิ่งปฏิกูลไปแทนที่ลมที่อยู่ในนั้นก็ต้องตีกลับออกมา แทนที่มันจะตีออกทางท่อ เพราะท่อไม่ได้ต่อไว้หรือไม่มีก็แล้วแต่เนี่ยมันก็ต้องตีกลับย้อนขึ้นมา นี่คือการสันนิษฐานในข้อแรก ข้อสองมีกลิ่นขึ้นตรงบริเวณท่อน้ำทิ้ง อันเนี้ยแน่นอนคือช่างเนี่ยได้เอาท่อน้ำทิ้งที่เป็นบริเวณ floor drain เนี่ย
ค่ะ
คือจุดอาบน้ำเนี่ย ระบายไปทิ้งยังบ่อซึมหรือบ่อเกลอะแล้วไม่ได้มีตัวดักกลิ่น การทำตัวดักกลิ่นเนี่ยอาจจะใส่ไว้ที่ปลายท่อ หรือถ้าเป็นบ้านสองชั้นเนี่ยเขาอาจจะใส่ไว้ที่บริเวณใต้พื้น มันจะมีลักษณะเป็นรูปตัว ยู สามารถดักกลิ่นไม่ให้กลิ่นจากบ่อซึมไหลย้อนกลับขึ้นมายังห้องน้ำซึ่งถ้าไม่ได้ใส่เป็นตัว ยู ไว้เนี่ยเดี๋ยวนี้ก็จะมีตัว floor drain บางรุ่นนะครับเป็นรุ่นดักกลิ่นก็มีเหมือนกันนะครับบางทีเนี่ยถ้าเราแก้ที่ปลายเหตุเนี่ยสมมุติว่าตรงบ่อมันปิดไปหมดแล้วเปิดไม่ได้เราอาจจะเปลี่ยนที่ตัว floor drain ก็ได้เป็นรุ่นที่มีตัวดักกลิ่นนะครับดักไม่ให้กลิ่นขึ้นมาก็ได้นี่ก็คือการสันนิษฐานข้อที่สอง
ก็คือมีทั้งหมดสองข้อ ประเด็นแรกที่เฮียบอกก็คือว่าในถังแซทหรือว่าบ่อเกลอะก็จะมีอากาศของมันอยู่
มีอากาศอยู่ครับ
ทีเนี้ยพอเรากดน้ำจากชักโครกน่ะ คือมันก็จะมีมวลที่เรากดมาปุ๊บปะทะเออ
เข้าไปในถังอากาศข้างในก็จะต้องไหลขึ้นมาที่บริเวณท่อ
อากาศมันก็หาที่ไป สันนิษฐานว่าอากาศอ่ะมันไม่สามารถหาที่ไปได้ มันเลยย้อนกลับ
ถูกต้องครับ
ฉะนั้นไปหาทางใส่ท่อระบายอากาศ ประเด็นที่สอง กลิ่นที่มันขึ้นมาจากบริเวณ floor drain ก็คือตรงท่อน้ำทิ้ง เป็นบริเวณตรงที่ยืนอาบน้ำอะไรเงี้ยมันย้อนขึ้นมาได้แหละเป็นเรื่องปกติ
ครับ
เพียงแต่ว่าแนวทางการป้องกันก็จะมีสองแบบก็คือว่าเอาไปติดที่ปลายท่อน้ำทิ้ง กับนวัตกรรมสมัยใหม่ก็จะเป็นติดตรง floor drain floor drain นี่คือ
ตะแกรงดักกลิ่น
จุดที่รวมน้ำทิ้งจากกระเบื้องพื้นนะคะลงไป
ครับ
นั้นนี่ก็เป็นแนวทางการแก้ไขเนาะ ถ้าเกิดว่าบ้านไหนที่ยังไม่ได้สร้างหรือว่ากำลังสร้างอยู่ก็อย่าลืมท่อระบายอากาศกับ
ถูกต้อง
ตัวดักกลิ่น
ครับ
โอเคค่ะ